อ่าทุกคนอันนี้นะคะก็คือมีคนถามยูกิว่ายูกิอยู่ห้อง วี ไอ พี ขนาดนี้ห้องละ สองหมื่น นะคะ แล้วก็ห้องที่มีห้อง วี ไอ พี ห้องรับแขกอีก สอง ห้องนะคะ จริงๆอ่ะห้องคืนละแค่ สามพันห้าร้อย แต่ว่ารวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่าหัตถกงหัตถการ ค่าพยาบาลทุกอย่างนะคะ จะตกอยู่ที่ประมาณวันละ หมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น นะคะ อันนี้ยังไม่ finally นะคะ ยังไม่แบบ final นะคะ ที่วันนี้หนึ่งคืนอยู่ที่ หมื่นแปดพัน บาทนะคะ แต่ยูกิอยู่ สาม คืน ยูกิทำประกันอะไร ซึ่งยูกิทำของไทยประกันนะคะ ใครที่อยากทำกับยูกินะคะ ก็ทำได้ยูกิก็เป็นตัวแทนอยู่นะนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะยูกิทำแบบจ่ายปีละ หนึ่งแสน ค่ะทุกคนแบ่งเป็น สี่หมื่น ค่าประกันทั่วไปที่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยสามารถเบิกคืนได้วันละคืนละ หกพัน บาท หรือเหมาจ่าย สิบห้า ล้าน แล้วก็อีก หกหมื่น จะเป็นค่าอุบัติเหตุ แล้วก็มีเงินเก็บด้วยนะคะ เดี๋ยวยูกิจะเอาห้องให้ดูซึ่งยูกิถ่ายไปเยอะมากแล้วแหละอาหารก็ดีอาหารอร่อยนะคะ ทุกคนได้อาหาร สาม มื้อค่ะ แล้วก็มีห้องข้างหลังห้องน้ำสองห้องมีห้องรับแขกห้องคนนอนนะคะ ห้องญาตินอน อันนี้ก็ดีการที่เรามีประกันอ่ะมันดีมากๆ เพราะยูกิไม่เคยใส่ใจถึงเรื่องการทำประกันเลย ถ้ายูกิไม่มีประกันยูกิคงจ่ายหนักมากๆ คืนละ สองหมื่น อยู่สามคืนก็เป็น หกหมื่น นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานหนักๆประกันสำคัญมากๆยูกิทำของไทยประกันค่ะ อันนี้เอามาแชร์ซึ่งมีคนถามใครที่อยากทำประกันก็สอบถามยูกิได้เลยนะคะ